ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเที่ยววนิดาฟาร์มอาหารทะเลกันนะคะ ไปดูบรรยากาศกันเลย เข้าฟาร์มนะทุกคน ฟาร์มนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ของฟาร์ม ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ทุกคนคะเราเห็นป้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศ โอ้โห วิวสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนกิจกรรมก็จะมีตกปลาด้วยนะทุกคน มีร้านอาหารมีคาเฟ่แล้วก็ตกปลาค่ะ แล้ว เราถึงฟาร์มแล้วทุกคนดู กว้างขวางมากๆเลยนะคะ กิจกรรมวันนี้คือ เราจะมาทานข้าวพร้อมกับตกปลากันนะคะ ทุกคน ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย ที่นี่จำหน่ายหอยแมลงภู่โอ้โหอันนี้จะเป็นเหยื่อนะทุกคนเราใช้กุ้งสดๆกันเลย นี่จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะทุกคน เมนูแนะนำค่ะทุกคน ทุกคนคะร้านนี้เขาก็จะเป็นร้านดังนะคะ รายการก็คือตามนี้เลยนะคะ ที่มาทำรายการนะทุกคน บรรยากาศของร้านนะคะทุกคน ที่นี่ชื่อว่าวนิดาฟาร์มค่ะทุกคน แบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่จะเป็นบ่อปลาตีนนะคะ นี่ทุกคนดูปลาน้องน่ารักมากทุกคนเห็นไหม ทุกคนน้องนอนอยู่ตรงนี้นี่ทุกคนเห็นเปล่านี่ค่ะ นี่คือปลาตีนนะคะทุกคน ว้าวน้องน่ารักมาก นี่ทุกคนดู ว้าว น้องจะอยู่ในบ่อนี้นะทุกคน นี่ เราจะเรียกว่าเมนูปลาทูทอดน้ำปลานะทุกคนนี่ตัวจะขนาดนี้นะทุกคน แล้วก็ตามด้วยหมึกนะคะตอนนี้เรียกว่าหมึกผัดต้มหวานเป็นเมนูแนะ น้ำปลาพร้อมกับตัวนี้ต้องทานเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นหอยแมลงภู่อบสมุนไพรนะคะ เป็นหอยที่สดๆจากฟาร์มเลยนะทุกคนทุกคนดูตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ หอยเล็กใหญ่มากทุกคนดู ตัวนี้จะเป็นกุ้งถังนะคะ ทุกคนเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะทุกคนดูน่าทานมากๆกุ้งตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกัน ที่ร้านจะมีขนมปังมาให้ด้วยนะคะทุกคนจานมันใหญ่มากบิ๊กบิ๊กมาก กุ้งถังทุกคนเป็นเมนูแนะนำทุกคนดูกุ้ง ดู กุ้งใหญ่มาก ตามด้วยส้มโอนะคะส้มโอเขาแกะมาแล้วนะคะกล่องใหญ่มากๆเลยทุกคนดูหวานหวาน